สวัสดีครับผมนี่พามาดูมวยเด็กญี่ปุ่นอีกคู่หนึ่งครับคู่นี้เป็นคู่ชิงแชมป์มวยรอบครับผม สี่สิบห้ากิโลครับ มาดูระหว่างสไตล์ ญี่ปุ่นครับนี่ แดงนี่จะเป็นออกสไตล์คิกบ็อกซิ่งครับสเต็ปเยอะสเต็ปเท้าเยอะพวกมาล่อครับแต่น้ำเงินนี่ดูทรงดูมวยไทยครับแต่มีสเต็ปมวยไทยผสม คิกบ็อกซิ่งครับเพราะว่า ดูทรงแล้วน่าจะมีเข่าครับดูกันการมวยกันอะไรแล้ว แดงได้ลูกเร็วครับดูว่าจะหนีได้หรือเปล่าครับดูแต่ว่าน้ำเงินนี่ติดตัวนะครับมีเข่าในครับจับตีอย่างไรคีบคอตีเป็นโอ้ยโอกาสดูโอกาสดูกรรมการในทางเกมครับ แต่เวลาคีบคอตีมือสมัครเล่นจะเสียอย่างถ้าโอกาสไม่ดีคือมันจะหลุดบ่อยหลุดง่ายครับ ก็จะเป็นซะแบบนี้ส่วนใหญ่ครับผม ใส่โอกาสเสร็จก็มาลุยต่อครับ มาลุยกันต่อดูว่า มวย ชิงแชมป์นี่จะฝีมือระดับไหนครับ แทงแทงนี่ถือว่าเป็นมวยนะครับน้ำเงินเป็นมวยครับ แดงนี่สไตล์คิกบ็อกซิ่งครับถ้าหนีไม่ออกก็ เรียบร้อยครับปกติมวยสมัครเล่นนี่ เขาถ้าพวก class A ระดับ A แล้วมันก็ตีเข่าได้ครับถ้าปกติธรรมดา class C class B ก็ ตีเข่าได้แค่ห้าวินาทีครับก็แยกครับตีเข่าได้แค่ห้าวินาที ก็แล้วแต่ศึกด้วยครับบางศึกก็อาจจะให้ตีได้นานครับ แต่ทรงนี้ถ้าแดงนี้ไม่ออกนี่คือเสร็จครับดูสภาพเราก็ไม่น่ารอดครับ เสร็จเข่าแน่นอนเข่าในมันจับตีอย่างเดียวเลยครับเนี่ยจับในตีคนเดียวเลยครับ แดงไม่เป็นเข่าเลยครับ นะครับ ตีคนเดียวเลยครับสภาพ หนีไม่ออกครับให้โอกาสก็มีปัญหาด้วยเนี่ย งอสู้ กรรมการ เอานับเลยครับก็ไม่โต้ก็ต้องนับครับก็ต้อง save เด็กด้วยครับอันตรายครับเราโอกาสก็มีปัญหาด้วย หลุดอีกแล้ว ดู แต่ต้องนับให้ครบก่อนครับ อืมมีปัญหาหลุดอีกแล้ว
タイムストップ。
คู่นี้ต่อยกันสองยกนะครับยกละสองนาทีแชมป์นะครับแดงไปมารอครับ บนอย่างเดียวครับเตะแล้ววิ่งเตะแล้วหนีครับหนีได้หรือเปล่าหนีไม่ได้ก็อวมเข่าสิครับแล้วไปตีครับ ตีกรรมการแยกออกมาครับหมดยกที่หนึ่งครับ
いちラウンド終了。インターバルに入ります。えー、ただいまの試合、
ทำให้โอกาสให้ดีๆครับหมดยกแล้วก็
えー、決勝
พี่เลี้ยงก็ไม่ค่อยเป็นด้วย
ラウンドツー、ラストラウンド。
โอกาสของตัวเองจริงๆมีโอกาสเวทีมีให้เปลี่ยนเยอะแยะแน่นอนยกที่สองเริ่มครับ น้ำเงินก็เหมือนเดิมครับสไตล์เป็นมวยเข่าต้องเดินครับ ตีอย่างเดียวครับอู้อู้ลูกนี้ลูกนี้ต้องเตือนหรือเปล่าลูกนี้ เหวี่ยงทุ่มแบบนี้เตือนหรือเปล่า <coughs> เตือนครับเตือนนิดหน่อย ไม่มีราคาครับผมเตือนก็ไม่มีราคาไหลครับ โอ้แดง ไม่ออกอาวุธเลยครับ หนีไม่พ้นเข่าก็ไม่รอดครับ เดินเดินอย่ามองว่าต่อยระดับนี้เขาต่อยได้แค่นี้ครับนี่คือมวยสมัครเล่นครับย้ำว่าสมัครเล่นครับ เห็นแบบนี้ก็ ไม่ใช่ต่อยง่ายๆนะครับก็เด็กหลังๆมาเด็กคนไทยมาต่อยที่ญี่ปุ่นก็เยอะครับ ก็แพ้จริงบ้างแพ้แบบผ่านสายตาก็เยอะครับไม่ได้เข้าข้างญี่ปุ่นครับคนเด็กไทยเราก็เก่งจริงครับ แต่มาต่อยบ้านเขาถ้าไม่เข่าก็ชนะยากครับแต่บางคนก็แพ้จริงครับแพ้ความเร็วนี่ครับแพ้ลูกมั่วนี่ครับ อย่าว่าแต่เด็กเลยครับผู้ใหญ่มาก็ ตอนนี้ แพ้บ่อยครับ ส่วนมากจะแพ้เยอะกว่าชนะครับเพราะญี่ปุ่นเขาของแท้ครับตอนนี้เขาเรียนมาตั้งแต่เด็กครับ ความตั้งใจความทะเยอทะยานเขาสูงครับผม สูงกว่าคนไทยเยอะครับเขาทั้งที่เขาเล่นเป็นกีฬาครับไม่เน้นอาชีพเหมือนบ้านเราด้วยโอ้ยเข่านี่ โอ้โหหักเหลี่ยมนี่ตีสวยเลยครับ อืม แต่นี่ดูเล็กกว่าเลยแล้วก็หนีเข่าไม่ออกด้วยครับอาวุธ ไม่ออกอาวุธด้วยอ่ะเตะหลุดครับ เตะเอาโดนเอาจับเนี่ยไปในก็โดนตีครับตีไอ้ การแยกออกมา หลุดอีกแล้วเหตุการณ์จริงๆน่าจะเปลี่ยนไปเลย เจ้าของเวทีก็มีครับพี่เลี้ยง
タイムストップ。
ไม่ไม่เป็นอะไรเลยครับพี่เลี้ยง จริงๆมันเปลี่ยนได้ครับอากาศมันดึกมันก็ต้องเปลี่ยน ออกมาจะเป็นมัมมี่เลยคนนี้ <laughs> อ่า เอาในทรงเดิมครับ แดงกับพี่เลี้ยงไม่ แก้ทางไม่แก้ทรงมาครับลูกทงลูกถีบอะไรก็ไม่มีอย่างนี้ก็ สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ทรงนี้ครับ อันนี้โทษเด็กไม่ได้ครับต้องโทษพี่เลี้ยงด้วยครับพี่เลี้ยงต้องแก้มาครับเพราะมวยเข่า จะไปปะทะแบบนั้นไม่ได้ครับ เอา ต่อยยกแรกโดนนับด้วยแล้วหมัดอะไรก็ไม่มีไม่ต่อยไม่อะไรเลยครับถีบอะไรก็ไม่มี เตะแล้วก็โดดเข้าไปกอดโอ้
試合終了。
ย
これより判定に入ります。
สู้ไม่ได้สักอย่าง
ジャッジペーパーの回収をお願いいたします。
ไม่มีอะไรสู้ได้ มัน ผลการตัดสินก็คงไม่มีปัญหาครับ ดูตามรูปเกมแล้วเราน้ำเงินก็ได้ใหญ่ด้วย ได้ใหญ่ด้วยก็เป็นมวยกว่าเยอะครับ แดงก็หนีไม่ออกครับ นี่คือคู่ชิงแชมป์นะครับแชมป์มวยรอบครับ มวยรอบนี่จัดยังไงครับสมัครเล่นญี่ปุ่นมวยรอบนี่เขาสมัครต่อยครับ เอ่อสมมุติว่าเขาจะส่ง
判定を申し上げます。
จดหมายมาที่ยิมแต่ละยิมครับโปรโมเตอร์ญี่ปุ่นเขาจะส่งมา
じゅうはち対にじゅうがに名、じゅうなな対
ใครจะสมัครต่อยมวยสมัครเล่นก็
にじゅういち名、
สมัครไปครับเขียนจดหมายแล้วก็ส่งแฟกซ์ไป
さん対ゼロをもちまして、
ใครอยากต่อยมวยรอบก็อยากต่อยครั้งเดียวก็แล้วแต่ครับ
青コーナー佐藤選手の判定勝利となります。
ตามเกรดมวยครับเกรดบีเกรดเอ
これをもちまして、
ต่อยมวยรอบได้
ジェーケーエーよんじゅうごキロ級チャンピオンは
ผลการตัดสินไม่มีปัญหาครับผมน้ำเงินชนะ
湘南格闘クラブ佐藤選手と決定いたしました。
ไปครับขาดลอยครับตามสายตาครับได้เข็มขัดแชมเปี้ยนไปครองครับผม
大きな拍手をお願いいたします。
ก็ ขอแสดงความยินดีครับผมกับ ผู้ชนะครับผมแล้วก็ส่วนผู้แพ้ก็ไปพัฒนากันต่อไปครับเพราะว่าเด็ก ยังเด็กครับยังมีอนาคตมีความเร็วครับแต่ไปเสริมอาวุธมาหน่อยครับฝั่งพี่เลี้ยง สองคนนี้ไม่ใช่มวยผมนะครับไม่ไม่ใช่มวยผมพอดีเห็นเด็กเขาต่อย น่ารักดีครับต่อยเออ ดูพัฒนาการเด็กญี่ปุ่นครับก็เลยถ่ายมาให้ดูครับผม ได้แชมเปี้ยนไปรอเลยครับรอเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ